ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยังไม่ตายนะครับ ผมก็ยังอยู่ดี แค่มา พักสายตาบ้างนะครับ ก็เล่นโกดตลอดก็ไม่ไหว ก็ตอนนี้ผมอยู่ในBlack Desert นะครับ ก็เป็นเกมที่อัพ patch อะไรบั๊กมาก็ อีกวันก็แทบจะอัพ patch แก้บั๊กเลยนะครับ ก็สุดยอดดีเหมือนกัน ไม่ได้ว่าเหน็บใครเลยนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็จะเห็นเรือแบบ เยอะๆหน่อยครับ เพราะว่ามันมีอีเวนต์ หัวใจแห่งมหาสมุทร ซึ่งผมยังไม่มีเรือนะครับ ก็คนงานก็ไม่มีนะครับ ก็เลยต้องมาทำ quest อยู่ในนี้สักพัก ก็ ผมต้องล่องเรือไป <laughs> ขำเอาหน้ามาลง อยู่ไหนเนี่ย นี่ ไกลมาก คือถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็เดี๋ยวใส่ ก็แบบนั้นเลยครับ ก็คือ <laughs> มีความอยากมาก ซึ่งเรือที่สร้างได้มันมีเรือสำเภากับเรือรบ ซึ่งผมเป็นสาย hardcore ก็เลยต้องเป็นเรือรบ ก็เดี๋ยว กลับไปเป็นไอ หน้ากลมๆขาวๆหัวเทาๆดีกว่า ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยน มัสคอตใหม่กับพื้นหลังใหม่ดีกว่า เริ่มเบื่อแล้วมันจืดๆใสๆไป ก็จะเปลี่ยนเป็น อะไรที่มันอวบๆดำๆขนปุยๆแล้วกัน <laughs> เป็นแบบนี้ไง ก็เป็นช่วงที่ดีนะครับ ก็พักผ่อนสายตา เพราะว่ามองโกสไม่ไหวครับ ตาแห้งแสบตามาก ก็ พักสายตาอยู่อีกเกมหนึ่งไปก็ วันที่ 19 นี้ก็จะมีการอัปเดตดันเจี้ยนใหม่มาใช่ไหมครับ ก็หลายคนก็หวังว่าเขาจะแก้บั๊กเก่าๆใช่ไหม แต่สำหรับผมนะ ไม่ต้องหวังว่าจะแก้บั๊กเก่าอ่ะ แค่ภาวนาไม่ให้มีบั๊กใหม่มาก็พอละ แค่นี้แหละของผมอ่ะ ก็เดี๋ยว ไปดู อัปเดตใหม่ๆของเซิร์ฟจีนนะครับ ซึ่งช่องที่คอยอัปเดตเขาดูเหมือนจะไม่ทำแล้วแหละ ก็เริ่มจากยศแล้วกันนะ 140 มันมาตั้งนานแล้วของเซิร์ฟจีนนะแต่ของไทยไม่รู้จะมาตอนไหน จะมาหรือเปล่านะ ก็หน้าตาประมาณนี้แหละ แล้วก็ ของบวกวิ่งที่มันไม่ตรงปก ของเซิร์ฟไทยอะอย่างมงกุฎเขียนไว้1แต่บวกไป15เงี้ย แล้วก็พวก World Cup ชุดฟินิกซ์ปีกชมพูข้างเดียวถุงมืออีก คือใส่แค่นี้ไปก็บวกไปเกือบ50อาจจะ50กว่าแล้วอะยังไม่รวมของบวกวิ่งธรรมดาอีกนะ คือ มันบั๊กจริงดิ แมวไม่แขวะ แล้วก็ King of Beast สัตว์เลี้ยง8ดาวตัวที่1 Snow Fox สัตว์เลี้ยง8ดาวตัวที่2แล้วมีใครเติมโปรโมชั่น Happy Time ไหมเหมือนเห็นเขาเอามาลงอยู่นะ <laughs> หลายคนน่าจะคาดหวังไว้เยอะแหละที่เติมเข้ามาแต่ก็คงต้องผิดหวังแหละเพราะมันยิงค่อนข้างยากนะต้องชาร์จให้ถึงครึ่งหลอดถึงจะยิงได้อะ โหมด Survival ตอนนี้มันบั๊กใช่ไหมน่าจะเอาออกไปเหมือนกับ โหมดมัมมี่ที่มันบั๊กนะ อยู่ไปก็เกะกะ แต่มัมมี่เอาออกไปก็ เหมือนไม่มีผลอะไรเท่าไหร่ เซอร์แวนสัตว์เลี้ยง8ดาวตัวที่3เมดมังกร แล้วก็ ชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก สัตว์เลี้ยง8ดาวตัวที่4ความสามารถในโหมด PVP คือเหมือนมันจะฮีลเรานะเวลาเราฆ่าศัตรูได้อะ แล้วความสามารถใน PVE น่าจะคล้ายๆกับของเมดมังกรอะคือสะสมพลังโจมตีได้3ครั้ง แต่รู้สึกว่าเป็นเลข5น่าจะ3ครั้งเอ้ยน่าจะ5ครั้ง <laughs> น่าจะมากกว่าของเมดมังกรนะ ก็อย่าเชื่อผมมากนะมันเป็นการคาดการณ์ของผมเพราะอ่านจีนไม่ออก แล้วก็ใครที่เล็งปืนอันนี้ไว้นะก็คงต้องผิดหวังแหละเพราะมันไม่น่าจะเข้าไทยรู้สึกว่าทาง ของไทยเราจะ เลี่ยงปืนที่มีเอฟเฟกต์คล้ายๆ God Girly นะ หลายคนคงจะรู้ใช่ไหมมันทำอะไรได้ใน PVP เอ้ยใน PVE อ่ะ เหมือนกับ ลูกซองเขียวอันเนี้ยก็คล้ายๆกัน ก็ใครที่เล็งไว้ก็ต้องผิดหวังตามๆกันไป ไม่น่าจะเข้าหรอก แล้วก็ชุดนี้ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าอ่ะ อยากใส่ แล้วก็มาดันเจี้ยนของเราหลายคนยังไม่รู้เลยขวานเอาจากไหนยังคิดว่าเติมโปรโมชั่นกันอยู่เลย กว่าจะเอามาอัพขวานได้นี่แทบตายเลย ก็ dungeon ที่1ตอนจบก็จะเห็นหมาขี้เลื้อนหนีรอดไปได้ใช่ไหมก็จะเป็นที่มาของ dungeon ที่2โอ้ยสัตว์เลี้ยง8ดาวตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย4หรือ5 5ดิมังกรทองนะก็ยังไม่เห็นนะตอนแปลงร่างเป็นสัตว์นี่มันเป็นยังไง ไม่รู้จะเข้าไทยตอนไหนด้วย dungeon ที่2ของที่ drop ก็มี drop อันนี้มาแล้วเอามาอัพเป็นอันนี้แล้วก็ปืน น่าจะ4อย่างนี้แหละ แล้วปืนม่วงของเซิร์ฟไทยเอามาทำเป็นโปรโมชั่นอะ เขาเอามาระดับไหนอะมันมีอยู่3อันอะ แล้วก็8ดาวใหม่ไอ้ 8.5 ใหม่ดิ ก็ของเซิร์ฟไทยอัพพรุ่งนี้นะ19 มีนาก็ dungeon ที่2มาขี้เลื้อน ซึ่งผมยังไม่ได้ลงหรอกมีอีเวนต์ อีกเกม ก็คือ dungeon ที่2มา dungeon ที่3ก็เข้าจีนเรียบร้อยตอนแรกผมเข้ามาก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบ เหมือนเป็นเกมอื่นนะ <laughs> แต่พอเข้ามาดูคือแบบ ของที่ drop ก็ไม่ธรรมดานะ มันเป็นปืนที่เหมือนดาบหรือมันเป็นดาบที่เหมือนปืนก็ไม่รู้อ่ะดูดิ ก็น่าจะ drop อาวุธของบอสแน่เลยธนูอีกแล้ว เต็มตัวแล้วธนู ก็หน้าตาบอสก็คือแบบมีความแฟนตาซีมากบอสต้นไม้ แต่ผมชอบบอสตัวที่2อะ ดูดิไม่รู้ในเกมหน้าตามันจะเป็นยังไงอะ บอสสุดท้าย คือแบบ หาของตายกันไปข้างอะ แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดของจีน ก็ยังไม่ใช่ล่าสุดหรอกมีใหม่กว่านี้อีก แต่ผมอยากได้ไอ้ระเบิดรถตัวเนี้ย ไม่รู้จะเข้าไทยหรือเปล่านะ <laughs> หลายคนน่าจะรู้แล้วความสามารถมัน อ๋อสัตว์เลี้ยง8ดาวตัวที่6ไหม กวางโลลิ เข้าไทยไปแล้ว ข้ามม้าผีกับมังกรทองไป สัตว์เลี้ยง8ดาวตัวที่7นกยูงนะใครที่เล็งไว้ คุณสมบัติใน PVP เหมือนมันจะทำให้เราเป็นอัมพาตมีโอกาสทำให้เราเป็นอัมพาตหรือเปล่า ศัตรูนะไม่ใช่เรา <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วน PVE นี่งงมากเลย คือมันจะบินไปจิกมอนเลยหรือไง <laughs> อ่านจีนไม่ออก กับ85ใหม่ก็มา อันนี้คืออัปเดตล่าสุดของจีน น่าจะซีรีส์ก็อตนะ Awake ได้ ก็ไม่รู้จะเข้าไทยหรือเปล่า ธนูอีกแล้ว โอ้โห อะไรเนี่ย ก็มาดู 85 บ้าง ก็คุณสมบัติตัวปืนไม่น่ามีอะไรเยอะ ก็เป็นตารางสุ่มปืน 8 9 อย่างนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เป็นตารางสุ่มปืน 9 ชนิด ถ้าได้ชนิดไหนปืนนั้นจะยิงเราไม่ตาย แต่ถามว่ามีประโยชน์ไหม <laughs> เอาไปยิงจริงๆอ่ะ คือเขาจะเอาแค่ปืนยิงเราเหรอ ทั้งระเบิด ทั้งโอ้โห ไร้ประโยชน์ ถ้ามันแค่สุ่มตารางนะ แต่ตัวพัดน่าสนใจนะ ก็ความสามารถก็นั่นแหละ คล้ายๆกับพวกหอกกับดาบ อาเธอร์ อุกกาบาตตกลงมา ตูม มอนกระจาย ก็พัดน่าสนใจกว่าปืนนะ แล้วก็เป็นอย่างที่ผมคิดและคาดการไว้จริงๆ 85 อันต่อมาคือ สไนกลเปลี่ยนเป็นบาเลต ก็คือคำนี้มันทะลุกำแพงอ่ะ ก็นั่นแหละ จากสไนกลเป็นบาเลต แล้วผมอ่านจีนไม่ออกนะ ก็อย่าเชื่อผมมาก แล้วก็ดาบนี่มันยังไม่ค่อยเข้าใจนะ ตกลงมันยังไงกันแน่ ก็เปลี่ยนรูปร่างได้ คือในดาบอันแรกที่ยังไม่เปลี่ยนร่างนะ ที่ถือ2มือใน PVP มันอาจจะเป็นคอมโบฟัน5ครั้งเลย <laughs> ก็อย่าเชื่อผมมากนะ มันคือการคาดการณ์ แล้วก็ PVP ตอนเป็นดาบใหญ่แล้วอะถือมือเดียว หรือ2มือ นั่นแหละเป็นดาบใหญ่ก็คืออาจจะฟันรอบวงก็ได้ และตัว PVE ก็อาจจะระเบิดรอบตัวเหมือนกับดาบอื่นๆ ส่วนใน PVE ดาบอันแรกนี่คือมันผมไม่เข้าใจนะ แล้วก็ 85 ล่าสุดของจีนตอนนี้ คือของจีนมันสุ่ม2ตารางใช่ไหม ก็ตารางแรกก็เป็น 85 กับมีด หรือไม่ก็เป็นปืนพกใช่ไหม เนี่ย ขวานกับปืน ขวานทำลาย 200 แต่ปืน damage น้อยนะ 37 ปกติ 85 นี่คือต้อง 38 แล้วก็ตาราง2น่าจะเป็นพก 85 เหมือนกัน damage ถึงแค่ 31 ก็ จบไปแล้วครับ ไม่มีอะไรละของเซิร์ฟจีน ก็นั่นแหละ จะไม่เจอผมในเกมช่วงนี้ ทำอีเวนต์ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ทักทาย ผมซึ่งผมก็จะ <laughs> เงียบๆกลับไปนะครับ ก็ ไม่ได้แคปมาทุกคนนะ ก็จะมีการทักทายนะครับ แล้วก็เริ่มร้องขอ <laughs> ไอ้นู่นไอ้นี่ แล้วก็ เริ่มมีการปั่นนะครับ ก็ คือ ร้องโปรนะครับ ร้องโปรเล่นๆ ก็ไม่ว่าอะไรครับ แต่ว่าบางคนเขาไม่รู้อะ แล้วเขาเอาจริงนะครับ <laughs> แล้วเขาจะหน้าแหกมากเลยนะ เพราะว่า มันเฟกอะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ก็ผมก็จะทำพฤติกรรมเดิมต่อไป <laughs> ผมขอโทษ ก็คงจะไม่มี EP ต่อไปในเร็วๆนี้นะครับ เพราะว่า ผมก็ไปอยู่ Black Desert สักพัก แล้วเจอกันครับ ไม่รู้ว่า EP หน้าจะมาตอนไหน บาย